สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุกคน ล่าสุดนะครับ ทุกคนมีนะครับกัมพูชานะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ ทุกคนกัมพูชาจะเอา พิธีแต่งงานนะครับ ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือในชุดแต่งงานนั้นนะครับ ทุกคนมันมีชุดไทยอยู่นะครับ ทุกคนจะเอาขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ ทุกคน อะไรก็จะเคลมกันหมดให้หมดเลยนะครับ ประเทศนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเป็นของตัวเองนะครับ ทุกคนคนไทยคิดเห็นยังไงนะครับ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ากัมพูชาเนี่ยจะเหิมเกิมมากแล้วนะครับ ทุกคนจะ ไม่เกรงใจประเทศไทยเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เนาะเราจะเห็นข่าวว่ากัมพูชาเนี่ย อะไรก็เคลมไปหมดปราสาท ปราสาทตาเมืองโทมปราสาทตาเมืองโต๊ดนะครับปราสาทตาควายเกาะกูดนะครับ ก็อยากได้เป็นของตัวเองไปหมดนะครับ ทุกคนซึ่งไม่มีประเทศไหนทำแบบนี้นะครับ ทุกคน เพราะว่าอะไรที่มันเป็นในปัจจุบันก็คือปัจจุบันมันไม่สามารถที่จะย้อนไปยุคไหนนะครับ ทุกคนได้ เพราะว่ายุคนี้มันยุคไหนแล้วนะครับ ทุกคน มันเป็นยุค ห้าจี เป็นยุค เอ ไอ แล้วนะครับ ทุกคนมันยุคไหนแล้วยังจะมาสร้างสงครามมาเคลมนู่นเคลมนี่กัน มันไม่ได้นะครับ ทุกคน ทุกๆประเทศล้วนแต่มีมีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองนะครับ อ่าสมัยก่อนมันล่าอาณานิคมนะครับ ทุกคนสมัยก่อน นะครับ ประเทศลาวกับประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ทุกคนแต่ก่อนลาวก็เป็นประเทศไทยนะครับ ทุกคน แต่ว่ามีฝรั่งเศสมาแบ่งแยกแค่นั้นเองแต่ลาวไม่เคยทำแบบนี้กับประเทศไทยนะครับ ไม่เคยแบบว่าเอออันนู้นเป็นของประเทศเรานะอันนี้เป็นของประเทศเรานะเอาคืนมาอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับ มีแต่กัมพูชาประเทศเดียวที่ทำแบบนี้กับประเทศไทยนะครับ ทุกคนเขียวมีคลิปเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ทุกคน
เรื่องนี้ร้อนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนใหม่ล่าสุดนะคะ คุณแพทองธาร เพราะว่ามันมีข้อมูลจากทางเพจดังจุดประเด็นร้อน บอกว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมต้องรีบแก้ไขนะคะ เพราะว่าเขาไปพบว่าทางฝั่งของกัมพูชา มีการเสนอประเพณีแต่งงานขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกต่อยูเนสโกปี สองพันยี่สิบหก แต่ว่าที่เป็นประเด็นคือภาพที่ประกอบในประเพณีการแต่งงานเป็นหญิงสาวที่ใส่ชุดละไม้คล้ายคลึงกับชุดไทย ถ้าไปดูนะคะ น่าจะเป็นชุดไทยจักรี คือสบายในภาพมาด้านนี้ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายที่คล้ายไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับสร้อยคอ ต่างหูแม้แต่กระทั่งทรงผม ตรงนี้ล่ะค่ะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรม โดยท่านแพทองธารอาจจะต้องรีบแก้ไข เพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะถูกเคลมได้ รวมทั้งชุดไทยที่ว่าค่ะ ติดตามรายละเอียดในข่าวเย็นอมรินทร์ค่ะ
ทุกคนนะครับกัมพูชาเนี่ยอะไรก็จะเอาอ่าอันนี้ก็ของกูนะอันนี้ก็ของกูนะคือไม่มีประเทศไหนทำมีแต่กัมพูชานะครับทุกคน เขียวรู้สึกว่ากัมพูชาเนี่ย รังแกประเทศไทยมากเกินไปแล้วนะครับถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องเอาคืนนะครับทุกคน ต้องเอาคืนให้มันสะสมนะครับทุกคนเพราะเขียวรู้สึกว่าเขียวก็ไม่ชอบเหมือนกันมาทำแบบนี้นะครับทุกคน ไม่ต่างกับเราทำงานนะครับทุกคนทำงานก็เหมือนกันถ้ามีเพื่อนร่วมงานมารังแกเราเนี่ยทุกคนชอบไหมล่ะนะครับทุกคนโอเคไหมนะครับไม่มีใครโอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคน เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆเลยที่กัมพูชามาทำแบบนี้กับประเทศไทยในฐานะที่เขียวเป็นคนลาวนะครับเขียวก็รู้สึกว่ามันยังไงยังไงอยู่นะครับทุกคนคือคนลาวเนี่ยหลายๆคนเลยนะครับเชียร์ไทยมากๆทุกคนเนาะถ้าไทยกับกัมพูชารบกันจริงๆเนี่ยลาวเนี่ยครับคนลาวพร้อมที่จะ support คนคนลาวเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองก็จะช่วยเหลือเรื่องอ่า กำลังนะครับกำลังใจหรือว่ากำลังแรงกายนะครับทุกคนไปช่วยเหลือไปทำกับข้าวไปทำนู่นไปทำนี่ไปช่วยนะครับทุกคน อันนี้มีข่าวมาเหมือนกันนะครับว่ามีคนลาวบางคนนะครับได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ดีใจแทนนะครับดีใจแทนคนละคนไทยนะครับทุกคน ที่มีคนลาวนะครับดีๆนะครับอยากจะมาช่วยนะครับทุกคน เขียวรู้สึกว่าคนกัมพูชานะครับ ถ้าเป็นประเทศอื่นที่เขารู้สึกว่าเออการกระทำนี้มันไม่โอเคนะรัฐบาลตัวเองไม่โอเคนะทำแบบนี้มันไม่โอเคกับประเทศอื่นนะมันไม่ถูกต้องนะอย่างเงี้ยมันก็เกิดการประท้วงไหมล่ะทุกคนแต่ไอ้นี่คนกัมพูชาไม่มีประท้วงรัฐบาลเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่หนำซ้ำสนับสนุนรัฐบาลของตัวเองให้ทำการกระทำแบบนี้ต่อคนไทยนะครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับคนไทยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับทุกคน นะครับจะไล่แรงงานกัมพูชากลับประเทศไปให้หมดแล้วก็เหลือแค่กัมพูชาเหลือแค่คนลาวแรงงานลาวแล้วก็แรงงานเมียนมาดีไหมนะครับทุกคน รู้สึกว่ามันเกินไปนะครับทุกคนทำแบบนี้กับประเทศไทยนะครับทุกคนทั้งที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญคุณนะครับต่อ คนต่างด้าวมากๆไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวพม่านะครับที่ให้งานทำให้ที่ทำมาหากินนะครับ ผืนแผ่นดินไทยมันเป็นผืนแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ ทุกคนที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยไม่ต้องฝึกนะครับไม่ต้องเรียนภาษานะครับทุกคนก็คือเข้ามาทำได้เลยนะครับทุกคน นะครับ พพม่ากัมพูชานะครับทุกคนไม่รู้ภาษาไทยเลยนะแต่สามารถทำงานกับคนไทยสามารถทำงานที่ประเทศไทยได้ นะครับแต่ถ้าจะไปเกาหลีต้องฝึกไหมล่ะนะครับเกาหลีใต้นะครับต้องฝึกภาษาเขานะต้องรู้ภาษาเขานิดหน่อยนะต้องถึงจะไปประเทศเขาได้นะครับทุกคนแต่ประเทศไทยเนี่ยใจดีแค่ไหนแล้วนะครับที่ให้ ที่คุณทำงานทำมาหากินนะครับทุกคน นะครับ แต่สำหรับคนลาวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษากับคนไทยเลย สื่อสารกันรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับ ทุกคน เขียวก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนคนไทยนะครับ รักประเทศไทยนะครับ ที่ให้โอกาสให้ที่ทำมาหากินนะครับ ให้เขียวได้มีเงินจุนเจือครอบครัวนะครับ ทุกคน เขียวก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยดีมากๆนะครับ ทุกคนให้กำลังใจคนไทยนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ทุกคน